ยังไงนะ ถ้าจะให้กินต้องเป็นแบบนี้นะ
ต้องเป็นแบบนี้มันดำ
นี่ดำๆก่อน
นั่นละ โอ้นี่เลยของกินโอ้โห
นี่อันนี้คือ
นี่เลยกำลังออกมาหลาย
ไข่ไส้เดือนเยอะ
อันนี้ไว้การนะผมขูดออกเงี้ยนี่
ใช่ซับน้ำซับน้ำกันมัน
ครับนั่นนะมันก็อยู่อย่างเงี้ย
พอมันเริ่มดำมันก็จะไปของมันเองเลยตรงนั้นอ่ะ
ครับ เห็นไหมน่ะโอ้น่ะ เต็มเลยทีนี้
เต็มเลยเนี่ย
ครับ
นี่คือบ่อไส้เดือน เอาตรงกลางนั่นคืออะไรครับขี้วัว
ที่ว่าใส่เนี่ย
อ๋อขี้ไอ้บุญมีแล้วก็
นี่ครับ
ตรงนี้
อันนี้ใส่ปั๊บแล้วก็ที่ความใส่เอาเนี่ยออกครับ
เนี่ย ตรงนี้ตรงที่เป็นขี้เลื่อยเนี่ยมันช่วยซับน้ำใช่ไหมแต่ว่าเราควรจะเอาขี้วัวละลายน้ำ
ครับ
นี่นะ เอาขี้วัวละลายน้ำนะ
ต้องอะไรไม่ไว้กองนี้
แล้วก็มาลาดไอ้ ลาดรอยต่อระหว่างไอ้ ดำๆกับขี้เลื่อยน่ะ
ครับ
มันก็จะลามมาทีละนิดทีละนิด
แบบนี้ใช่ไหมนี่
ใช่ใช่ใช่เนี่ยเรา อันนี้อะไรเนี่ยเราเอาจะขี้วัวละเลงน้ำราด
ที่ว่าเลี้ยง
ลองดูที่รอยต่อสีแดงๆอ่ะลอง เนี่ยขี้วัวละลายน้ำราดอย่างนั้นใช่ใช่แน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 ่อย่างนั้น เสร็จแล้วก็ ลาดไปตรงนู้นตรงนู้น ตรงนั้นตรงนั้นใช่อย่างนั้นแหละนั่นแหละนั่นแหละเทฝั่งนู้นเลย ที่กลับอีกฝั่งนึงมาเลยนั่นแหละเนี่ยฝั่งรูใหญ่อ่ะ คว่ำไปเลย อย่างนั้นแหละเห็นไหม นั่นนั่นคือขี้วัวข้นนะขี้วัวละลายน้ำเนี่ยเห็นไหม ใส่อย่างนั้น แรกๆมันก็ยังไม่มาหรอก
นู่น
มันก็ยังอยู่ในกองเดิมมันนั่นแหละ
ด
ทีนี้พอสักพักหนึ่งมันก็จะออกมากินขี้วัว กินขี้วัวมันก็จะลามไปกินขี้เลื่อยแล้วขี้เลื่อยมันติดขี้วัวใช่ไหมล่ะ
ำครับ
ผมกินขี้เลื่อยมันก็เริ่มดำพอดำปุ๊บก็เริ่มดำตรงนู้นก็เริ่มดำดำทีนี้มันก็กินหมดเลยเนี่ย
นี่อย่างงี้โอ้อยู่เต้มกำลังออกมา
ใช่ ก็เราก็ใช้ขี้วัวนิดเดียวปกตินี้ถ้าใช้ขี้วัวเยอะ
ขี้เค้กกันนิดเดียวเงี้ยขี้เค้กนิดเดียวแค่ลาดนิดเดียว
ไม่ปกติ ข้าวใช้ขี้วัวเยอะเรามันต้องซื้อไง
ครับ
อันนี้เราเลี้ยงวัวไปตัวหนึ่ง
เลี้ยงวัวตัวเรื่อยไปเรื่อยๆครับ
เราก็ผสมน้ำราดกับขี้เลื่อยขี้เลื่อยมัน
เรื่อยๆฟรี
ได้ฟรี มันอยู่ทิ้งอยู่ตาม ไอ้โรงเลื่อยเนี่ยเขาให้ไปเก็บฟรี พอเราอยู่ไกลโรงเลื่อยเนี่ยมันจะมีส่วนที่ให้ฟรีกับที่ขายด้วยนะที่ขายก็ซื้อใหม่ๆแต่ไอ้ที่มันกองอยู่เก่าๆเนี่ยเขาให้ฟรี
ครับ
แล้วก็มาเนี่ยเลี้ยงไส้เดือน แล้วขี้หนอนขี้อะไรมาให้มันด้วยเนี่ย พอเลี้ยงขี้หนอนก็คือเศษขยะ ขยะอินทรีย์ก็คือผักไปเก็บที่ตลาด
ตลาด
เก็บผักเก็บไส้ปลาเก็บอะไรมาก็มาเลี้ยงหนอนเลี้ยงหนอนได้ปุ๊บก็เอาขี้หนอน เนี่ยมาให้ไส้เดือนกินแล้วก็ใส่ขี้เลื่อยเข้าไป แล้วก็จะได้เป็นขี้หนอนขี้ไส้เดือนอย่างเงี้ยปนกันไป หนอนก็เอาไปให้แมง ให้ไก่กินเอาไป ส่วน ไส้เดือนก็เอาไป ให้ปลากินให้ไก่กินได้นะแต่ว่าเลี้ยงไปก่อนเอาทำดินก่อนเนี่ยอย่างนี้
ครับ
แล้วก็บ่อบินก็มี อ๋อเดินไปดูหน่อยครับพาไปดูหน่อยนะครับ นี่คือบ่อบิน
บ่อบิน
บ่อบิน
เยอะกำลังเยอะกำลังออก
บินอะไร บินบรรลือฤทธิ์เหรอ
<laughs> บินเอกพันธ์
บินเอกพันธ์โอ้บินเอกพันธ์ นี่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  นี่คือบ่อแมลงบินในเนี้ยคือแมลงบิน บินเต็มไปหมดเลย เป็นไงครับ เยอะ เยอะมากดู โน่น มันกี่วันนี่มันออกมาบินเนี่ยบินอยู่4 วันกินน้ำหรือยัง
กินแล้วนะ
อ๋อมันกินน้ำใช่ไหม
โอ้ขาดน้ำขาดไม่ได้อย่างเงี้ย
น้ำขาดไม่ได้เพราะมันกินน้ำเยอะ
น้ำเยอะวันละสอง
อ้าวมันออกมาบินบินแล้วก็มาทำอะไรครับไข่นู้นถึงไหนมุมนู้นนะเขาวางอาหารรอให้มันไข่ แล้วไข่เอาไปไหนอะ
ไอ้ไปกวาดโอ้โห
เขาไปฟักเป็นตัวในบ่อเมื่อกี้
นี่ย
นี่คือบ่อบิน
โอ้โหมาเจ็บเลย
นี่คือบ่อบิน นี่คือบ่อดำดินใช่ไหม
ครับ
อันนั้นบินได้ ใช่ไหม
ครับ
คนมีอภิญญาเนี่ยบินได้ แล้วอันเนี้ยดำดินได้
ทำดินได้
ดำดินได้นี่ก็มีของเหมือนกันนะดำดินได้นะขอมดำดินนะ แล้วฝั่งนู้นน่ะ ฝั่งนู้นคือ ย่อยได้ใช่ไหม
ได้
ย่อยได้
โอ้ย
โอ้นี่ขี้วัวโอ
โอ้เต็มเลย้โอ้โห
เต็มเลย เดี๋ยวเราต้องขยายบ่อนู้นนะ เดี๋ยวต้องย้ายบ้านคนหนีนะแล้วก็เอาไส้เดือนไปอยู่แทนนะฝั่งนู้นนะ แล้วเราก็ไปยกบ้านไปฝั่งนู้นนี่ บ่อที่เป็นไส้เดือนหมดแล้วเนี่ย เอาตัวตักมาตักเอาตัวนั้นมาตัก บ่อที่เป็นขี้ไส้เดือนหมดแล้วเนี่ยเราก็จะขยายแหละ จะย้ายนี่แมลงวันลายบินเต็มไปหมดเลยข้างนอก